ไป ไป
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 หยุด
หยุด ไปเถอะ ไม่เล่นแล้ว
ว้าว หืม เอ๊ะ ฮะ
มีอะไรให้ช่วยหรือไม่ ค่ายกลนี้ร้ายกาจมากนักนะ
ข้าเป็นถึงหัวหน้าของกองสำนักปราบมาร แค่ค่ายกลพิทักษ์เขายังเข้าไม่ได้ จะไม่เป็นที่หัวเราะเยาะของคนอื่นเหรอ
เสี่ยวเจิ้น
ท่านพี่
พวกนอกรีตตนใดกล้ามาบุกรุกสำนักข้า
ตาแก่หัวงอกจะว่าใครเป็นพวกนอกรีตกัน
ท่านผู้อาวุโส ท่านนี้คือหัวหน้ากองเซียวเจิ้นแห่งสำนักปราบมาร นำสารจากผู้บัญชาการจางเซียมาร่วมพิธีเปิดสำนักเซียงซือ ขอท่านอำนวยความสะดวกด้วย
ในเมื่อเป็นหัวหน้ากองเขียวจะต้องผ่านด่านค่ายกลพิทักษ์เขา ขึ้นเขาไปด้วยตนเอง หากข้ามมาไม่ได้ งั้นก็เชิญพวกเจ้าลงเขาไปเถอะ
ตาแก่จะหมายความว่าอะไร
หมายความว่าอย่างไรค่ายกลปราบมารเขาหยกฟ้าของข้าร้อยมารไม่อาจก้ำกายผ่านค่ายกลมาไม่ได้ก็คือมาร
ห้ามมาว่าพี่ชายข้านะ
อืม
เฮ้
วิชาอสูรพยองปีศาจบุกเข้ามาทำลายค่ายกลความผิดนี้สมควรตาย
จะสู้ก็เข้ามา ข้าไม่กลัว
เฮ้ย
เฮ้ยยะ ยะ โอ้ย ยะ
เยอะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ยา เฮ้ย ยะ ยะ
เออเก่งเกินไป
เฮ้ย เฮ้ย
ยะ
เจาะยาง
โอ้ย
เฮ้ยเออเท้าฉันเออ เออโอ้ยโอ้ย
เข้ามาสิ
อืม
ผู้อาวุโสรู้จักสิ่งนี้หรือไม่
นี่คือ ร่มยันหยกฟ้า
ห้าสิบปีก่อนเซียนซืออี้ซีหลอมกระดูกมังกรด้วยไฟยมโลกทั้งเก้าทำมันขึ้นมาสามคันทั้งลงยันด้วยตัวเองมอบให้แม่ทัพเจิ้นอู่แห่งราชวงศ์ต้าเจ้าเพื่อตอบแทนพระกรุณา
ที่แท้ก็เป็นทายาทของแม่ทัพฮวา
เขาหยกฟ้าและตระกูลฮวามีความสัมพันธ์ที่ดีมาช้านานหรือว่าท่านจะทำลายมิตรภาพนี้ หรือว่าท่านลืมคำเตือนข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด
ใครที่นำอาวุธล้ำค่าของเซียนซือกับเขาจะต้องดูแลเป็นพิเศษ หัวหน้ากองเขียว เชิญ
รบกวนท่านแล้ว
ว้าว
กฎของศิษย์นักปราชญ์สอนกตัญญูมาก่อนสองเชื่อฟัง
ดูท่าเขาพญาหยกฟ้าเปิดสำนักถ่ายทอดวิชาจะไม่ใช่แค่เสียงเลื่องลือเล่าอ้าง
สาม รักผู้อื่น เมตตากรุณา
คัมภีร์คาถาเซียนในนี้เลือกอ่านได้ตามใจ
สี่เอออะไรนะ
สมเป็นบุคคลชั้นสูง
ห้า
ตอนนี้บ้านเมืองสงบสุขเซียนซือยินดีถ่ายทอดวิชาแก่ชาวบ้านถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
เออ เชื่อฟังพ่อแม่ หก เออหก
กลัวแต่ว่า
ดินแดนครึ่งเซียน ขาดไขกระดูก วิญญาณไหลรวม ไม่ใช่มนุษย์ เพื่อขจัดปัญหา ใช้เตาหลอมกลั่น ปิดชีพเป็นยา ร่างไร้วิญญาณ
ทำไมคัมภีร์คาถาเซียนถึงมีในบันทึกวิชานอกรีตล่ะ
น่าจะเป็นเพียงแค่บันทึก ไว้เป็นข้อห้ามแก่ศิษย์ อีกอย่างการฝึกวรยุทธ์ก็ไม่ได้แบ่งแยกดีชั่ว อยู่ที่คนเอาไปใช้มากกว่า
เสียงหายไปไหน ท่องดังๆ
เออเออพ่อแม่เรียกหาต้องรีบขานรับพ่อแม่สั่งการอย่าได้เกลียดค้าน
อูฉาง
พ่อแม่สั่งสอนตั้งใจเชื่อ
วันนี้พอแค่นี้เถอะ
วันนี้นางทำร้ายคนอื่นโดยไม่มีสาเหตุ
ฟัง พ่อแม่ตำหนิต้องนิ่งอดทน
หากข้าขวางไม่ทัน ต้องเกิดเป็นเรื่องใหญ่แน่
ก็พวกเขาอยากว่าพี่ชายข้าก่อนแท้ๆ
ยังจะเถียงอีก
อูฉาง นางเองก็ทำเพื่อข้า
เจ้าลืมภารกิจของนายท่านไปแล้วเหรอ ชื่อเสียงสำนักปราบมารเจ้าไม่สนใจหรือไง หากมีเรื่องขุ่นเคืองกับเซียนซือตอนนี้ถ้าเกิดเรื่องขึ้นข้าจะรู้ว่าเจ้าจะกลับไปรายงานว่ายังไงหลีกไป
อูฉาง
พอสักที ในอดีตข้าถูกหัวหน้าลัทธินั่นขังไว้สิบหกปียังต้องมาถูกพวกเจ้าขังไว้ในป่าอีกห้าปีตอนนี้อุตส่าห์ออกมาเที่ยวเล่นได้พวกเจ้าก็ยังจะลงโทษข้าอีกข้า ข้ากลับไปแล้ว
เอ๊ะ
สลักวชิระสยบมาร
ท่านพี่ช่วยข้าด้วย
เรื่องที่นางก่อวันนี้ จะต้องมีคำตอบให้เซียนซือ
ผู้น้อยหัวหน้ากองสำนักปราบมารเซียวเจิ้นมีเรื่องขอเข้าพบเซียนซือ รบกวนท่านรายงานด้วย
อาจารย์ขังตัวบำเพ็ญเพียร ไม่รู้ว่าอาจารย์ท่านจะออกมาเมื่อไหร่ หากหัวหน้ากองเขียวไม่ยุ่ง จะรอตรงนี้ก็ได้นะ
เออท่านพี่ท่านพี่ ท่านพี่ท่านฟื้นสิ ท่านพี่
ลุกขึ้นไปเร็ว
ปล่อยข้าไป ท่านพี่ยังไม่ตาย จงปล่อยข้านะ
ไปเถอะหน้า
ท่านพี่
โอ้เฮ้ยเฮ้ย
เยอะ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ
โอ้ยหนีแล้ว
ไม่รู้ละหนีก่อนละ
เฮ้ยไปไปเร็วไปเร็วโอ้ย
เร็วๆเฮ้ย
นางปีศาจอย่าคิดจะทำร้ายคน
โอ้เออ แม้พี่จะตายไปอย่างอนาถ แต่เจ้าก็อย่าเสียใจเกินไป
เออ
พี่ชาย เมื่อครู่ตอนที่รักษา ก็ดูหมดทั้งตัวแล้ว ตอนนี้จะมาแกล้งเขินเหรอ ข้าทำนายให้เจ้าแล้ว เจ้าจะมีเคราะห์ฟ้าผ่าห้าครั้ง ตอนนี้เจ้ามาสิ้นเปลืองลมปราณกับข้า ไม่สมควร เสียงหลิง
ไม่ต้องพูดแล้ว
เจ้าหนู ยังต้องอีกนานแค่ไหนอะ <laughs> ใกล้แล้ว อีกแป๊บเดียว อืม มีสมาธิหน่อย <laughs> เออ
<laughs> แซงทำเป็นขึงขัง
เจ้ายังไม่ไปอีกเหรอ
เจ้าว่าไอ้เศษสวะนี่ ผ่านด่านเข้ามาเป็นอีเจียนได้อย่างไรกัน
แค่วิชาลักเล็กย่องเบาก็นับเป็นวิชานอกรีตได้เหรอข้าว่าตาแก่นั่นเห็นว่าเขาไร้ประโยชน์ ถึงได้โยนมาให้พวกเราอีเจียน
ถ้าทำภารกิจนี้สำเร็จ จะไปขอลาออกกับผู้บัญชาการจางเถอะ เฮ้ยจับได้แล้วจับได้แล้ว นี่ไง ลูกพี่ ข้าไม่ได้กินเนื้อคนมานานแล้ว มองอะไรอยากเป็นกับแกล้มให้กับเจ้าสองจริงหรือไง เราจะนับถึงสามนะ หนึ่ง สอง
เจ้าเพิ่งจะหายดี ไม่ควรต้องลมเย็น